อย่างไรอย่างไรเอ้ยเอ้ยพ่อกับลูกตีกัน
เฮ้ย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 
พ่อกับลูกตีกัน
ตีกัน
บักลุงนี่ละคุณ
เข้าความมันเลย
มันอีจังยกด้วยบักลุงนี่ละคุณอีจังยกบ่ล่ะฮะลูกเกณฑ์ละคุณบักลุงนี่ละคุณบักลุงนี่ละคุณกูจะเหยียบมันจะตายนะ
ไปอีก เจ้าจะไปอีกเยอะเจ้าจะไปอีกเยอะ
บักลุงนี่ละคุณ
เอาคนไก่ไปกัดหลุดหลุดกัดผิดเลยนะ
ฮะ บักลุงนี่ละคุณ
ปาดไงกรุบเลยวะ
โอ้โห
อย่ามาดมหีกู
มันเกิดยังขึ้นบ่วัน
แม่มันมันเกิดยังเกิดว่าไงมันเกิด
เดี๋ยวมันเกิดยังขึ้น
หวงกันแล้วก็หวงกันแล้วก็ใส่อารมณ์ใส่กันไง
เอ้ยหัวขนาดนั้นเลยบ่
บัดนี้เอามือไปใกล้กัดโคตรน้ำบ่ต้องเอาไม้มาแยกนะ
เออกัดคน
ผู้ใดผู้ใดกัดก่อนแม่
บ่ยอมเลยเนี่ย บักบักคนเหนียวกัดก่อน
มันก็ต้องสู้ตัวเขาเจ้า
มึงกัดพอก่อนบ่
แมนบักลูกเด้ละคุณ
ตัวแต่ในตุดลูกกูใส่เบิ่งไงบ้างลูก
รู้จะสลงลงบัตรนี่
มันไม่กัดเขาก่อนเนาะ
มันโมโหบักหลงอยู่แล้ว
ใส่เบิ่งไงบ้างลูกว่าเป็นเจ็บอีหลีบ่หึ
เจ็บพี่แล้วแขวใหญ่
เจ็บอีหลีได้อนั่นน่ะเจ็บอีหลี
ผมยังไม่ได้ทำพ่อเลย
ไอ้ละลูกเจ็บบ่
แต่ว่าผมเป็นคนเปิดก่อนอะ
อุ้ยแม่แม่บ่แม่เลือดออกบ่ตรงคิ้วน่ะ
เออ
มึงดูเอาคิ้วขึ้นมามึงดู
โอ
แม่นบ่
้
โอ้กีตา
มันไม่กัดพอก่อนบ่ปะกันเนี่ย
ๆมันอารมณ์เสียให้บักกันหลงอยู่แล้วยายงกับบักหลงบ่แล้วเป็น
ย่านบักหลงกินแย่งอาหารสัน
อ๋อบัก
ว่าอารมณ์เสียไม่ชอบไปหลงอยู่แล้วทีนี้หลงผิดกันกันเอง
ดีเดียวดิ
ลงผิดเออ
มัน พ่อกับลูกตีกัน
ตีกันเนาะตอนแรกแยกเอาบักลงกินเนาะบักลงบักลงไม่ได้ก้อนนึงเลยบักลง
บัก บักบักกะเจ้า บักกะเจ้ายังใส่ตัวได้มั้งกันน่ะ
มือแยกไว้หลัง
สวยมานี่มาสวยมา สวยค่ะ
ผมได้กินไป
สวยค่ะ
มันถมแล้วกินกันมันหยาดกันว่ากันนะมาเสียงไว้ท่านี่กันโอ้ยพ่อลูกกัดกันมันนี่ได้ถมไว้กันถมแล้วกินไว้กัน เสียงไว้กันช่วงนี้ข้าวยากมากแพงหยาดแล้วกินกันกัดกันนะถมไว้ก็ดอกถมไว้กัน แต่ว่าถมไว้เที่ยได้ก็บ่เคยเห็นจักเที่ยลืมบัดหมองถมไว้
กูบ่ทราบว่าน้ำลูกแล้วกูสร้างมันมึงเห็นหยังน่ะ
กูถมอยู่
ข้าเจ้ากัดลูกเหรอลูกข้าเจ้ากัดลูกเหรอฮะลูกข้าเจ้ากัดกัดลูกเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมงกว้างกันเลย
แม่ไม่สู้เลยกัดกันเนาะเขาเงี้ยหมดเนาะสู้กันรู้จักบุญคุณเขา
นะแซ่บหลายบัดนี้แล้วเบิ่ง
เสียบหลายสู
แล้วเบิ่งกินข้าวอยู่เพื่อนบัดนี้
เอามาล่อเอา
กัดพ่อทำไม กัดพ่อทำไมลูกฮะ
โอ้ยตุนสัตว์
พ่อมันแย่งผม
กัดพ่อทำไมลูกฮะ
พ่อมันแย่งผมกินข้าว
อืม บักลูกเนี่ยละคุณ
บักพอนี่ละคุณ
อุ้ยว่าแม่นเจ็บอยู่บ่หั่นน่ะ
พ่อลูกกัดกันแล้วพ่อลูกตีกันแล้ว
ว่าแม่นดังบาดบ่เก่ง
ว้ายเสียงไงก็เสียงไงเนาะแล้วมันก็เนี่ย
อุ้ยอีหลีดังบาด
ดังบาท
ไหนไหนขอดูจมูกหน่อย
เห็นบ่หั่นน่ะ อืมดังเพิ่งๆอ่ะน่ะ
ดังบาดลูก
แม่มันนี่
ไหนขอดูจมูกหน่อย โอ้โหลูกตี อืมขอขมาเลยสู
เสียงไงก็เสียงไง
เดี๋ยวแม่งแม่งแม่งกูบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ เบื้องนี้เบื้องนี้
เสียงไงก็เสียงไงเรามึง
บักเหนียวกินอยู่ บักเขาเจ้ายางมาบักเหนียวสัตว์เลยปุ๊บปุ๊บ
ไผเฮ็ดก่อน
บักเหนียวเฮ็ดก่อนบักเขาเจ้าไม่ยังกินข้าว
บักกันเหนียวกัดพอก่อนเนาะ
เออ
ยังบ่ได้ยังอีก
เรียบร้อยเลย มันมันเหตุการณ์มันบ่ดี
เออ
ไม่น่าอัดเลยกลายเป็นคนผิดเลยเรา
ก็คือว่ากลัวล้มเสียให้บักหลงอยู่แล้วตูมา
โอ้มนกัดพอของมันนี่มันปึกอยู่แล้ว
มันไม่ตั้งใจกัดดอกมันมันเป็น
ไม่ข่อยก็ไม่ได้ตั้งใจขนาดเจ้ากันตัวไม่ได้ญาติได้ซ้ำลูกนะอืม